ก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ตอนนี้อยู่กันในเกมของ Minecraft นะ อันนี้ก็เป็น Minecraft Hardcore คือตอนนี้ก็ ที่เห็นนะ คือแบบ คือมัน drop <laughs> biome มาดีมากเลยเว้ย คือมาหมู่บ้าน ABC เลยนะ โอ้โห มาถึงก็มีอานม้าสุดยอดเลยเพื่อน อันนี้ก็แบบคือแนวโซโล่นะ ไม่ได้เล่นกับเพื่อนเหมือนแต่ก่อนนะครับ คือมันก็เป็น Minecraft Hardcore แหละมันก็ควรจะแบบเล่นคนเดียว คือรู้สึกว่า Resource Pack ที่โหลดมานี่สวยมากเลยนะ ต้นไม้ตรงนี้ ขุดเลยแล้วกัน ใส่แบบทับ Resource Pack กันมามากนะครับ ทั้ง Shader ทั้งอะไรวะ บูอะไรวะ ทั้ง mod ของ Epic Fight ซึ่งแบบมันลงไว้เยอะเว้ย ซึ่งมันถ้าเล่นกับเพื่อนเพื่อนมันก็ต้องลงตามนะ โอเค ก็ครับ กล่องครับ โอ้โห กล่องครับเป็นแบบนี้เลยเนี่ย วางไว้นี่เลย เพราะว่าในบ้าน ABC ก็มีนะ My Steak คือบ้านนี่ไม่ต้องสร้างเลยแต่ไม่แน่อาจจะต้องสร้างนะดูแบบ แต่นี่แบบขอหาของให้ครบไปก่อน ตอนนี้ของ คือแบบคืนแรกของมันก็ยังไม่ฟูนะ เฮ้ยลูก ABC น่ารักมาก คือแร่มันก็คือแบบลงทับไปเยอะแร่มันเลยเป็นแบบนี้นะ อยู่ยุคหินนะ แล้วนี่กูเข้ายุคหินได้เลยเนี่ย พอไม่มีซาวประกอบเป็นแปลกๆ โอเค เดี๋ยวขออนุญาตขุดถ่านไปเยอะนะ เพราะว่าวันนี้เราต้องสร้างบ้านของเราแน่นอน เราคงจะไม่อยู่ MVC ก็อยู่บ้าน MVC จนวันตายเลยครับ เราต้องสร้างบ้านแน่นอนครับเพื่อนๆ คือ Minecraft รู้สึกว่าไม่ได้โซโล่คนเดียวนานแล้วนะ รู้สึกว่าส่วนใหญ่ก็เปิดเซิร์ฟเล่นกับเพื่อนเงา แต่พอโซโล่มันก็เงาๆครับ ก็ชิวๆไป hardcore โอ้โห มีเย็นหิมะเลย อุ้ย มีถ้ำ มีถ้ำ แถวนี้มีถ้ำนะ ใช่ไหม ควรจะเข้าไปไหมวะ แป๊บนึง อันนี้มันแรกๆก็ไม่ค่อยกล้าเข้าไปเท่าไหร่ ต้องรอของฟูอ่ะ ฐานแค่นี้พอเนาะ เดี๋ยวไปตัดต้นไม้เตรียมสร้างบ้านกัน เพลงแม่งมาตามจังหวะจริงๆเลยเกมเนี้ย อยู่จะมาอยู่ไม่มาก็ไม่มา ฟุบฟุบ เหี้ยอะไรเนี่ย เสียงเมาส์อาจจะดังหน่อยนะเพราะว่าแบบ เสียงเพลงในเกมแม่งไม่กบเพราะปกติก็เล่นเกมแบบ มีเสียงเพลงนะครับ ไปตัดต้นไม้กันนะ โอ้ถ้ำอ๋อ ควรจะสร้างบ้านแถวนี้แน่นอนผมสร้างบ้านแถวนี้แน่นอนเพราะว่าตรงนี้ถ้ำมันเยอะนะ จะได้ hardcore ง่ายๆ ถ้าพูดถึง hardcore มันก็ไม่ง่ายหรอกครับถ้ามันเป็นพวกถ้ำอะไรพวกนี้นะ เราต้องเตรียมของให้พร้อมไว้เราถึงจะแบบ ควรจะออกสำรวจนะ เริ่มต้องเตรียมของให้พร้อมจริงๆอะถึงจะเข้าได้เพราะว่า แม่งเหงาจริงอะไรเหี้ยอะไรของกูเนี่ย คือแบบต้องเตรียมของให้พร้อมแหละเพราะว่าซอมบี้มันตีแรง hardcore อะ ซอมบี้ม็อบอะไรมันตีแรงไปหมดเลย เดี๋ยวเราหาบ้านที่เราจะยึดแล้วกันเอาบ้านหลังนี้แล้วกันของกูเองอะมา เฮ้ย นี่แน่ แอปเปิลไม่ต้องหิวตายแล้ว ต้นกล้าโอ๊ก ถ้าอย่าไปตีเลยเพราะว่าแบบเดี๋ยวเจอพี่เบิ้มพี่เบิ้มเราก็ไม่ควรไปฆ่าเขานะเพราะว่าแบบ มันสามารถช่วยอะไรเราได้ไปมันช่วยเราได้หลายอย่างเช่นแบบซอมบี้บุกเราอยู่ที่นี่ก็ปลอดภัยนะ เดี๋ยวเราสร้างบ้านแบบสร้างบ้านให้ใหญ่แหละเว้ย แต่แบบให้มันแบบอยู่แถวเนี้ยเข้าใจฟิลไหม สร้างบ้านให้ใหญ่แหละ เพราะว่าแถวนี้ก็มีฟาร์มอะไรแล้ว แต่ก็ควรจะสร้างฟาร์มให้ใหญ่กว่านี้แล้วกัน โอ้ย เอาไปแล้ว เรื่องเดี๋ยวหาเนื้อไว้กินก่อน หนีไปไหน กูเต้เอ็กเซนไฟนะกูการเอ็กเซนไฟเยอร์ เรียบร้อยเรียบร้อยไป แล้วก็ขุดถ่านต่อเลย พอมืดแล้วก็ค่อยนอน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าก็จะเป็นเผด็จการแห่งการสร้างบ้านแล้วกัน ขุดแค่นี้พอแล้วกันนะ ควรจะขุดให้หมดใช่ไหมขุดให้หมดก็ขุดให้หมดเว้ย ใกล้มืดแล้วด้วยเนี่ยใช่ไหมหรือมันเป็น shader วะ โอเคโอเค บ้านหลังนี้ก็เข้ามาแล้ว ได้เนื้อมานะแล้วก็ ยังคราฟอะไรไม่ได้ต้องหาอีกหลายตัวหน่อยถึงจะคราฟชุดเกราะ เพราะผมจะคราฟชุดเกราะ <laughs> แกะไม่ต้องไปฆ่าครับรอหิวจริงๆ หิวจริงค่อยไปฆ่าของเขา เพราะว่า ABC คือพันธมิตรยังไงล่ะ กูนอนเอง ไม่ต้องเสลอของกู พรุ่งนี้เช้าเจอกันครับ see you again กูนอนเอง ฝันหวานและความก้าวหน้าคือและฝันหวาน โอเคตื่นเช้าขึ้นมาแล้ว ดูแล้วว่าข้างนอกมีตัวอะไรบ้าง ไม่มีซอมบี้หน่อยเลยเหรอวะ ซอมบี้ไปไหนหมดเนี่ย กูปรับไว้เดี๋ยวต้องดูก่อน ตัวเลือกก็ปรับไว้ยากนะทำไมไม่เจอซอมบี้เลยวะ อะไรกันครับ ชูการ์เคเหรอ อ้อยตัดอ้อยตัดอ้อยไป โอเค ได้เวลาเริ่มผลิตการสร้างบ้านเลยนะครับ เฮ้ยเจอวัวเว้ยเจอวัว จัดไป2ที ไม่เจอซอมบี้เลย หรือไอ iron golem มันเก็บไปหมดแล้ววะ ตายซะ ตรงนี้ได้ไหม แจ่มดีแถวนี้ เคลียร์สถานที่ วันนี้ก็จะเป็นตรงนี้ปุ๊บ ประตู2บานเลยแล้วกัน อุ้ย โป๊ะไป เอ้าเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์วางไว้ก่อนเลยค่อยไปทุบ ทุบทิ้ง นั้นกี่บล็อก1 2 3 1 2 3โอ้พอดี นี่ในอนาคตพวกเราควรต้องเคลียร์ใช่ไหม ผมแบบแม่งส้นตีนเกิน ก็ตีตารางโป๊ะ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  เอากว้างๆเลยมีชั้น2มีอะไรไป กว้างไปเลยกว้างไปเลย เฮ้ย ไอ้สัสเสียงทำน่ากลัวเกินเฮีย เรียบร้อย ใกล้มืดแล้วด้วยเนี่ย กล่องครับวางแล้วกันนะ ฟุบ นี่ แล้วก็ กูจะค้าเพี้ยอะไรวะ ปุ๊บแล้วก็ ปุ๊บ แล้วประตูมา3บาน แล้วก็เตียงใช่ไหม เตียงนั่นแหละ ก็ติดประตู2บานเลยอ่ะ สวยดี แค่นี้แหละ <laughs> แค่นี้พอ ประหยัดทรัพยากร มาบ้านหลังนี้ see you again พรุ่งนี้เจอกันเว้ยเตรียมไปนอน เฮ้ยรู้สึกว่าไม้ตรงนี้ไม่ใช่ต้องใช้หรอกให้กูมาเหอะไม้ตรงนี้ไม่ต้องใช้ไม่ต้องใช้ เพราะว่ายังไงน้ำมันก็ไม่ไหลออกมานะ ส้นตีนเกิน บ้านข้างบนมีอะไรไหมนะ2ประตูมีน่าจะมีอะไรแหละ ไม่มีอะไร บ้านหลังอื่นแล้วกัน โอ้โห เป็นบ้านของคู่รักชัวร์ มีแมวสีสวาดต้องไปตกปลา <laughs> ต้องไปตกปลาก่อนถึงจะแบบ ถึงจะเป็นทาสแมวได้ แต่เกมนี้อะถ้ามองแมวกับหมาเลี้ยงหมาดีกว่าครับ หมามันกัดซอมบี้ได้แล้วก็แต่ความชอบไม่ได้บังคับนะ เสียงน่ารักเหลือเกิน นอนหลับ พรุ่งนี้เจอกัน ตื่นมาความหิวโหย ไม่มีซอมบี้เลยปะโถ ยังไม่ได้บู๊เลยโอเค โอเค โอเค สูงกว่านี้หน่อยแหละเดี๋ยวไปหาทรายก่อนแล้วกันเฮ้ยนู่นไงมาแล้ว อุ้ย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  อุ้ย เฮ้ย ซอมบี้สุดจัดอยู่นะเกมนี้ สุดจัด ที่สุดจัดถึงไม่ได้โหดนะ ไอ้เหี้ยตีโคตรเท่ คาท็อตไว้ก่อนก็ได้12 อันพอ คาชุดก่อนได้ยัง ลองดิ โอ้โหพอดีเลย นี่เลยลิงเริ่มมีความโหดแล้ว เดี๋ยวสักพักต้องเปลี่ยน skin เป็นหงอคงเพราะกลายเป็นลิงเทพเจ้า สุดจัด สร้างบ้านไม่เสร็จก็ไม่ปิดคลิปนะ EP นี้ <laughs> ดูไปยาวๆเลย potato กิน potato เนื้อเน่า เนื้อเน่าเหม็น นี่ไงทรายเจอพอดีเลย โอ้สวยมากนี่มันเป็นผลของการลง shader นะ
เอาหลายๆเอาหลายๆเอาไปหลายๆ เราเป็นมุมมองเออสวยนะสวยแท้เลย แล้วลิงกังตัวนี้ก็กำลังทุบทรายเอาฝากมีเอาไปไฟต้องใช้เป็นประโยชน์ ไปต่อ แป๊บนึงนะ ต่อเลยต้องใช้เยอะเยอะหน่อย บ้านหลายชั้นนะ คลิปนี้ก็ได้ยาวๆนะ ชิวๆเพราะว่าบ้านผมวางแผนไว้สวยมาก
แค่นี้พอไป แจ่มแมวไปเลย เนื้อเสร็จแล้วใช่ไหมอ่ะกระจกต่อเลยไป บ้านก็น่าจะแบบหลายชั้นหน่อยก็วางแผนไว้เลยปุ๊บปุ๊บนี่ ปุ๊บปุ๊บ สวยจัด มีขนาดยังไม่เสร็จนะเนี่ย ไม้ไม่พอ ชัวร์เลยแบบนี้ ก็ชิวๆไปก่อน EP นี้ก็ดูชิวๆสร้างบ้านชิวๆไปก่อน โอเค กระจกมากระจกมา โอ้โห ผมรู้สึกว่าชั้นเดียวก็พอไปชั้นเดียวพอไอ้เหี้ยขี้เกียจชั้นเดียวพอเลยแล้วกัน เดี๋ยวถ้าในอนาคตแบบ ต้องใช้เยอะขึ้นก็ ค่อยหลายชั้นแต่อันนี้แบบชั้นเดียวพอ วางแผนไว้แบบสวยๆเลยอันนี้ แต่ต้องรอในอนาคตนะ เห็นไหมไม้หมดแล้วไอ้เหี้ย ไม้หมดไวเกินเว้ย จุดท็อตไว้ก่อนก็ได้ โบ๊ะ ในบ้านเขาเป็นกองฟางแล้วกันนะ มันต้องแบบนี้ดิวะ ไปเดี๋ยวไปนอนก่อนนะ นอนก่อนเลย ร่างกายต้องพักผ่อน ไปนอนหลับ เรียบร้อย ต่อเลยบ้าน โป๊ะโป๊ะ โคตรสุดเลย เดี๋ยวขออนุญาตไปขุดไม้รอเพราะว่าต้องใช้หลังคาอีก เฮ้ย skeleton ไอ้เหี้ย เฮ้ยยิงแม่น ยิงแม่นนักเหรอ อึดเกิน อึดเกินไอ้เหี้ยไปก่อนละกันแถวนี้ดูเหมือนไม่ปลอดภัย ไอ้เหี้ยเอ้ยทำไมต้องกูต้องมาตกอะไรแบบนี้ด้วยปะ พรุ่งนี้ค่อยมาพรุ่งนี้ค่อยมามืดมันยิ่งเข้าหัวอยู่ด้วย skeleton เนี่ยโดยเฉพาะ skeleton นี่กูหนีไม่พ้นแน่ แม่นแม่นจริงๆเลยยิงยังไงของมันวะ เฮ้ยเฮ้ยเขาบ้านนอนนอนนอน เฮ้ย เสียง Enderman ชัวร์เลยชัวร์ป้าบ เฮ้ยไอ้สัตว์มันมาบ้านกูไอ้เหี้ย มีแขกมาเยือน เดี๋ยวสะเทือนแน่ถ้ากูได้ของดี กูจะล้างโคตรเอ้ยไม่ล้างดีกว่าเก็บไว้เก็บไว้ มันยังใช้ประโยชน์ได้อยู่ โอเคโอเคเสร็จได้ไหม เกือบจะไม่พอแต่ก็พอ ตอนนี้ต้องคราฟไม้โอ๊ก เรียบร้อยเหลือหลังคาเหลือ ใกล้เสร็จแล้วครับใกล้ได้เวลาปิดคลิปแล้วครับ ส่วนอันนี้ไว้ทำบันไดชั้น2ใน อนาคต เดี๋ยวแปะไปเลยก็ได้แปะไปเลยแปะไปเลย ฟุบฟุบ แปะไว้แล้ว แล้วก็แปะเทียนไว้ ตรงนี้ด้วย ให้สว่างสว่างหน่อยในบ้าน หลังจากนั้นทำรั้วไว้หลังบ้านนะแล้ว EP หน้า ไม่ขุดเหมืองก็ทำฟาร์มนะแน่ๆพอทีนี้ได้มาอย่างเยอะไอ้เหี้ย แต่เดี๋ยวเก็บไว้นี่แหละแต่นี่เป็นฟาร์มสัตว์หรือไม่ก็ พวกหมาพวกแมว โอเคนะครับสำหรับ EP นี้ก็มีที่นี้นะเดี๋ยว ช่วงของ end screen เดี๋ยวจะ ไปถ่ายภาพงามๆของบ้านของหมู่บ้านนะสัก10วิไป
ああ、比べられっこ比べられっことっくに知ってるよ。あの子より劣ってるのは言われなくてもわかってるよ。だから。